มาทุกคนกินต้มมีน้ำสาวเมกกี้เจนี่ อะไร กราบทักทายสบายดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อวันนี้สาวใส่ก็ขึ้นมาดำหน้าคือเก่าทุกคนขนกล้าขึ้นมาตั้งแต่เช้าจนสาย <laughs> เพราะว่าอันหน้าไก่เด้อทุกคนหนมาตั้งแต่ หน้าพุ่นขึ้นมาฮอดหน้านี้แหละโคตรเจ็บบ้าเลยทุกคนตอนนี้นะ และมื้อนี้นะว่าสิดำหน้าทุกคนดำหน้ายังหน้าทรงเฮอสาวเมกกี้กับสาวเจนี่กับอีเมนะพากันไปขอก้าน้ำชาวบ้านและพากันไปโลก้าตอนนี้นะ สาวใส่ขึ้นมาคนเดียวขึ้นมากับน้องทรายแน่น้องทรายกำลังไถนาอยู่ สาวใส่ว่าถ้าน้องทรายไถนาแล้วสิลงดำหน้า ถ้าไปท่ามาผัดเที่ยงแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิหากินข้าวก่อนตอนแรกสิลงไปดำ นี่อันนี้มันก้าที่สาวใส่ขนขึ้นมาทุกคนนี่ ก้าก็โคตรขี้ลายเลยเพราะว่าก้ามันตายแน่ทุกคนปีนี้ก้าไผ่กับบ่พ่อก้าสาวใส่กับโลกหญ้าโลกหญ้าแล้วก็มันหาดผมก็เลยไม่ได้เอา กุ๊ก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 นี่อันนี้เป็นไก่สาวใส่เนาะทุกคนยังเหลือเท่านี้แหละ เหลือแบบเลงอยู่พี่นะมันบ่ได้ทุกคนแบบแหลวลงมากินในลูกมันกันนี่มื้อนั้นได้เอามา มื้อนั้นได้เอามาเจ็ดโตบ่เหลือไก่ห้าโตหนึ่งตายไปแล้วไก่หันนะ มันเลี้ยงบ่ได้ถ้าปล่อยเอาไปนี่ก็คือแล้วมาแซวกินเลยทุกคนไก่น้อยนะเดี๋ยวสาวใส่ไปหาเลาะเบิ่งมะนัดก่อนทุกคนมะนัดแล้วก็ สิไปเลาะเบิ่งเห็ดพร้อมทุกคนเพราะว่าแดดออกเลยเด้มื้อนั้นนะฝนตกแห้งและแดดออกบางทีเห็ดออกบุทุกคนเดี๋ยวสิไปเลาะหาเบิ่ง แล้วก็สิไปเอามะนัดอยู่สวนพร้อมมะนัดสุกเอามากินกับข้าว บรรยากาศก็ดีมาก เฮามาป่าก็มีแต่โปะทั้งหมดทุกคนไอ้โปะโคใหญ่ มันครบเจ็บได้นี่ โปะเต็มป่าเลย อืมเห็ดซีนทุกคนแต่ว่ามันเท่าเลยนี่ เห็ดซีนที่เราเอาเอาตอนนั้นแหละ แต่ว่ามันเท่าแล้วทุกคนเอาไปขายน่าจะได้อยู่แบบเขาห้ามซื้อเห็ดซีนที่มันเท่าแล้วเด้ทุกคนที่มันแก่แล้วที่มันกินบ่ได้ นี่ ดอกบางใหญ่เลยทุกคนมึงไหมเท่า ฝ่ามือ <laughs> ใหญ่ก็ฝ่ามืออีเนาะทุกคนนี่ มันแก่แล้ว แต่ก่อนมีคนหับซื้อเลยใส่เขาไปหามาขายนะทุกคนเห็น นี่อันนี้มันอันนี้ก็มันบ่เป็นกินแล้ว ถ้ามาเห็นตอนมันยังอ่อนนี่ป้าทุกคนปิ้งป่นหรือว่าต้มป่นนี่โคตรแซ่บ หอม ป้ายุงหลายขนาดทุกคนมึงมันกินเลือดซะใส่ บ่มีเบิ่งตบนะทุกคน นี่สะใส่ทุกคนสะใส่มาเห็นเห็ดซีนที่มันกำลังป่งนี่ นี่กำลังป่งปลูออกมานี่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  นี่เห็นบ่ ถ้ามันเป็นดอกแล้วเราสิมาเอาทุกคนถ้ามันดอกใหญ่ก่อน มันอันนี้มันหักกระป่งอ่อนๆนี่เนี่ยทุกคน ถ้ามันป่งดอกใหญ่เลยสิมาเอา หืม หืมอันนี้เห็ดกระตันทุกคน นี่ เห็ดกระตันหรือเห็ดหูหนู มันอ้ออยู่กรงไม้ นี่เดี๋ยวเก็บไปไว้ ฝนตกแล้วมันป่งทุกคนแบบมันบานนะ ฝนตกแล้วมันบาน เก็บมาไว้ใส่แกงน้ำไหม นี่ทุกคนใส่เห็นมันน่าสุกแล้วนี่ นี่ อืมน้อยมันเหลืองๆเลยทุกคน เดี๋ยวจะใส่เอาก่อน เอาได้ปะ เฮ้ย หนามมันทุกคนหนามมันสิแทงมือเฮาเลยถ้าเฮาบ่ระวัง หนามน้อยๆของมัน แป๊บนึง นี่ทุกคน หอมเนี่ย มีมะนาวสุก เออ หนามมันโคตรหลายเลยทุกคนเว้ย โอ้ยหนึ่งเนาะทุกคนมานั่น อืม น้ำมันนะเบิ่งแม่ทุกคนนี่ น้ำโคตรแหลมเลยแบบเฮาเข้าไปเอานะนุ่งทรงขาสั้นเข้าบ่ได้ได้ต้องเสื้อเคิงขายาวจะดีถึงเข้าได้เพราะว่าน้ำมันสิปากทุกคน น้ำมันขูดนะโคตรเจ็บ อันนี้สาวใส่บ่ได้เข้าไปหาเด้อทุกคนเพราะว่ามันหกโซนมันหก สาวใส่บ่ได้ใส่ทรงขายาว สาวใส่หาเอาแต่แถวเรียบโหแถวนี้ เข้มหู โคตรหอมเลยทุกคนมันน่าสุกแบบกินกับข้าวโคตรแซ่บ สำหรับอันคนที่มักได้ <laughs> คนที่บ่มักก็คือ บ่กิน <laughs> จะใส่เอาไว้รอนี่ ก็ได้หน่อยนึง จะใส่จะได้มะนัดน้ำผึ้งนะทุกคนมันจังแซ่บ มะนัดน้ำผึ้งข้างในมันสีแบบ คล้ายๆคืออันน้ำผึ้งนะทุกคนสีเหลืองๆแบบนั้นแหละแล้วก็หอมหวานโคตรแซ่บเลย แต่ว่าโหหน่วยมันเป็นนั่นเลยมันนัดน้ำผึ้งนะ เฮาบ่ฮู้ทั้งนอกทั้งเนื้อมันเนาะ มันปนกันหมดเลยอีพอเท่าปลูกก็คือปลูกปนกันหมดเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นหนองป่าของเฮาเนาะทุกคนที่เฮามาตึกกินตลอดก็คือหนองนี้แหละปีนี้ยังบ่ทันได้ปล่อยปลาหลายนะทุกคนบ่ทัน <laughs> บ่ทันได้มีเงินซื้อปลามาปล่อยนะแต่ว่าน้ำนะโคตรหลายเลยทุกคนเลยฝนตกแล้วมันก็ น้ำอ่างเต็มหมดเลยทุกคนน้ำก็โคตรเลิก สงสัยว่าสิซื้อปลามาปล่อยก็ยังบ่ได้ซื้อมาปล่อยทุกคนเลยยังบ่ทันมีเงิน ถ้าเบิ่งบัดแล้วหน้าก่อน ถ้าเบิ่งแล้วหน้าแล้วได้เงินแล้วสิซื้อปลามาปล่อย ซื้อปลามาปล่อยไว้ตึกกินบัดยามแลงทุกคนเลย แบบหมู่มาลิ้นหรือว่าหมู่มาลิ้นหรือมีแบบ YouTube มาลิ้นมาถ่ายคลิปก็คือไปตึกปลากินได้ มักนัดทุกคน นี่ทุกคนมาหน้าที่เฮาหาก็ได้ ซ้ำนี้ หน่วยนี้มันเหี่ยวเลยทุกคน บ่ฮู้ว่ากกมันหักทุกคนนั่น หน่วยนี้ก็ยังทันได้สุกแต่ว่ากกมันหักก็เลยเอาออกมา ป้าทุกคนนะ มื้อเช้านี้นะฝนตกลิ่นอยู่เลยไปที่กลางเว้นมานะโคตรแดด แดดเอาแท้เอาวา ฮ้อนแดดแน่นะ หนองปลาเฮาก็กว้างขนาดทุกคนเดี๋ยวได้เงินสิซื้อปลามาปล่อย ซื้อปลามาปล่อยไว้กินยามแลงทุกคน อันนี้เป็นมะนัดน้ำผึ้งเด้อทุกคนนี่เฮาจอเบิ่งแล้ว มะนัดน้ำผึ้งเด้อเฮาสิมาผ่าเลย มะนัดน้ำผึ้งมันสิหอมขนาดเลยเด้อทุกคน อืม นี่ ไม่ทันได้สุกคัก อืมแต่แซ่บขนาดทุกคน นี่ทุกคน แซ่บหวานมาก หวานหอม อืม เอ้ย มะนาวน้ำผึ้งอร่อยมาก นี่ทุกคน อืม หวานมาก อืม อืม เนื้อน้ำผึ้งมาทั้งเลยมันจะเป็นสีแบบนี้ทุกคนนะ คือหางผึ้งเลย บ่ อันนี้ไม่ทันได้สุกคักทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้สาวแม็กกี้ก็มาแต่หาบกาเลยได้นี่กากาที่สวนไปหาบมากับทุกคนไปไกลๆเลย มาแล้วก็กินข้าวเทงเลยอีเมสเจนนี่นะ
สบายดีทุกคน
เป็นอะไรไปหาบกาเจน
ทั้งหนักทั้งไกลทุกคนแบบอ้อมตั้งแต่แทบสิว่าฮอดบ้านกูหินแล้วก็อ้อมมาฮอดต้นเพิงอีก
บ้าบ่ไกลๆไปเอาการเบิ่งบ้าเจน <laughs> โอ้บาดจะซ้ำเนาจะ
เจ็บ
หาบกาโคตรไกลเลยเนาะ นี่สาวเมื่อกี้ก็เบิ่งโทรศัพท์มาแล้วก็ทุกคน แม่ง
สบายดีทุกคน
หน้าบูดบ่ได้กินข้าวบ่ได้
เลย
อีเมพาไปหาบกาเนาะทุกคนนะก็มา นี่เดี๋ยวจะใส่สิลงต้มมี่ซื้อกินค่ะ
อ่ะเอาน้ำชั่วโมงนึง
ติด นี่ต้มมีสองห่ออิ่มอยู่บ่เด้ มีสองห่อกับ
หมดเลยบอกเผ็ด
เอามาแต่สองห่อเราคิดว่า <laughs> มีแนวกินนี่ ต้มมีสองห่อใส่ไข่พร้อมสามหน่วย อืม เดี๋ยวจะใส่ต้มนี่ ไฟกันเนาะทุกคนร่มเย็นขนาดมื้อนี้นะเจ้าแบบ อากาศเป็นนะเลยน้ำสิท่วมบ่ ไฟกัน ควันเลย มืดฝนกำมาอีแล้วบัดนี้ กำมากำมา ครบมันตกตอนแรกเด้ทุกคนเลยตอนแรกก็ฝนตกรถนี่ มืดมามืดมา นี่กาอีเมไปเอามือนี้กะ หามมาทุกคนบักไกลๆ สามัยกะซาเจนหามมากอีเมฮับ กาที่หาสิดำตอนแรง นี่จักสิพ่อหรือบ่ นี่บรรยากาศทุกคน ที่ละไข่นะ ไข่ไข่ ฮาซิโลมีจะไข่เนาะทุกคนไข่สามหน่วย มีมีอยู่สองห่อนะ เอามีมาสองห่อหนังจากอิ่มหรือบ่เล่น น้ำก็เริ่มห่อแล้ว ฟ้าวกินฟ้าวลงกับหน้า เดี๋ยวเราสิทุบไข่ลงก่อน ไข่กับยะนางเลยจ้ะ แม่ได้ยังมึงจมเพื่อนเด้อ ตอกลงไป ก็เอา เอาเป็นจม ลมแห้งขนาดทุกคนมันไฟ ไฟไปทุกคนงอเลย น้ำร้อนแล้ว อุ่นๆ ทาน้ำเดือดก่อน อืม
ทุ่งน้ำนี่
งานฮอนนะลีหม้ออันนี้นะมันหนาเลย อดใจถ้าแป๊บนึงเด้อมันนานฮ้อน มีกับ
พอฝนตกกระเหล่าพอฝนมันก็ได้ดูน้ำซื่อ
ของบำรุง สอง <laughs> มีสองห่อหนึ่งดอก
คนละรอดเก่งแท้
เนื้อดำ
มดมันเห่าถงมีเลยนะเลย
มีโลก็ได้เนื้อมันสูง
ฟ้าดังฮือฮือฮือมาแล้วใส่โคบเก้า
เยอะนะโทมตะการไม่ได้ดำที่ทำไม่เอาได้ ขาลงดำท่านไปมืออื่นมืออื่นกับควายเอาก้าเข้ากลาง หน้าไปนิดนั้น แล้วแล้วก็ไปเอาเข้างัน หน้าเขานั้นมาดำตาหน้าประสาทนั้น
สวัสดี
พอขึ้นมาซ้ำ มาซ้ำตัวนี้ถูก แตกขึ้นมากลางนั้นกะซับเลอร์เขาเขาเวทมันซับเลอร์ลกเอามันเชื่อแถวกลางนั้นก็เลนไป ลกเอาเข้างันเชื่อตาหน้าประสาทนั้นบัดจุ่มลุ่มหาซอกเชื่อหน้าประสาท ใกล้เสแถวนึงแล้วก็กาเขาดอห้าวกับสามสี่แถวเราอันไปถึงนั้น แล้วมันละโถกัน เดือนหนึ่งโถนั้น กาเนี่ยกาหน้ามือเซ็ต
นี่สุกแล้วสุกแล้วค่ะนี่ไข่กะ นี่มี เอือบไข่ยั่วๆจ้าทุกคน
ตื่นมาตื่นเช้าไป
นี่
ก็
อย่าเขาแห้งปานนั้นล่ะ นี่มามาทุกคนสุกแล้ว สามิกี้เยอะแห้งแล้วนี่ กินเลยกระฟ้าลงดำหน้าทุกคน
เอาหลายมาไทยลงคาดปลายมันหัวจะแกง
พักมาสิ
มามาทุกคนกินต้มมีน้ำสาวแม็กกี้เจนี่
อ่อนตี
ดื่มเกลืออีกจ้ะกะ แซ่บบ่เจน
ไม่กินอ่อนสิ
เออแต่ออกไปทางจืดๆหน่อย
ไม่ได้ตื่มเคืองเลยเนาะ เดี๋ยวเราลงไปดำหน้าก่อนทุกคนเลย ฝนก็สิตกแล้วเมื่อกี้ยังแดดอยู่เลย ใส่ลงเหมือนเดิมค่ะเพราะว่ากลัวปีง ข้าวสารเจนี่กินข้าวอิ่มแล้วเขาลงกำลัง เรามีทุกคน
เด้อโทรศัพท์เพื่อส่งโทรศัพท์รถฟ้าเส้นน้ำผมนี่เด้อมึงเว้นผมเด้อ
อืม
คนโต๊ะมันพระปีมันนะ
กินข้าวเที่ยงแล้วก็ลงมาดำหน้าต่อพี่น้องเอ้ยหน้าก็ยังตองเหอถ้าเบิ่งมื้อนี้มื้ออื่นน่าจะแล้ว กินเบิดแล้วก็ปลา คือเหมากาสั้นสั้นมันดำกว่านี้ ดำหน้าเฮือใหญ่ เบิ่งทางสิไป คือไก่ เนาะ นี่ให้มันใหญ่ก็จะเอาขึ้นไปป่นกิน จะใส่ดู <laughs> มันกี่ตุ่มทุกคนกี่ตุ่มดูดแล้วออกหมด เดี๋ยวจะใส่ขึ้นมาทอดลองตีนก่อนทุกคนเลย ปิ่งจับกระยามัน ทอดเอาก่อนมันยากทุกคนเลย มันกี่ตุ่ม นี่สแม็กสเจนกระดำอยู่พุ่นเป็นเนื้อเลอแม็กดินแข็งบ่
แข็งมาก
ดินแข็งทุกคนมันเป็นดินทราย <laughs> ปีกจับมืออีเมเซสค่อยหากระทอดล่องมาซ้ำเอาแบบนี้ เออแสนกลัว ซ้ำไปทอดล่องแล้วไปเห็นปีง ตายสามไม่กี่ปีงจับอีโลด
จานมันสลอก
<laughs> ใส่ไปทอดล่องแล้วไปเห็นปีงทุกคนอ้าวแบบนี้
จะเลือกตัวไปเอากระป๋อง
อะไร
อ้าวมันจะเข้าเซอร์ ไปเอาของอ้าวอย่าคุก
มันจะครบมือทุกคนไปพูพูพู สาวเมื่อกี้จับปิ่งทุกคนเขาว่าจะย่านปิ่ง เอามาเบิ่งดูเอง
ที่เธอเกิดนะ
<laughs> มันจางไปเลย ใส่เบิ่งยัง <laughs> อืม
ฉันเริ่มบายปี
วอสย่านปิ่งค่ะจับปิ่งซึ่งงงมากเลย นี่ทุกคน อันนี้ปลาอีหยังนี่ทุกคน บาสใส่เอิ้นปลาเยี่ยนปลาเยี่ยนน้อย อยู่ไทยจะเขาเอิ้นอีหยังปลาไหลบ่ นี่ทุกคน มันอยู่เหือหน้านะจักมันเป็นอีหยัง เดี๋ยวเราสิเอาไปปล่อยเนาะทุกคน ปล่อยอยู่เหือหน้านี่แหละ เพื่อมันไปใหญ่ นี่ใกล้สิแล้วแล้วทุกคนเหือใหญ่ แล้วเหือใหญ่นี่แล้วก็ยังเหือตะกร้าเหือตะกร้าไว้ดำมืออื่นทุกคนมื้อนี้ค่ำแล้ว ที่เฮาดำเหือนี้เฮาก็สิมือแล้วทุกคน เฮาโหก็โคตรยาวเลย ดินโคตรแข็งเลย ก็เข้าจนที่ฟู อึบ อืม อึบ เอาคืออ่อน <laughs> ฟันคืออ่อนเลย อึบ เย่ในที่สุดเท่ากระดำพื้นนี้แล้วทุกคน ตบมือตบมือ พอดี ดำแล้วพอดีค้ำเลยทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเฮาซีอัน ไปหาร้านกระโตแล้วก็มือบ้าน ตาก็คือยังเต็มตาเนาะทุกคนเพราะว่า ไม่ได้ลกเอาเลยมันหาดแล้วก็ไม่ได้ลกเอา นี่ อันนี้น้องทรายเด้อทุกคนน้องทรายยังโสดเด้อยังบ่มีแฟน ใช่ทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเมื่อก่อนเพราะว่า ดำแล้วและเธอนี้ก็ยังบ่ทันได้ไถเนาะถ้าไถแล้วนี่เฮาคือสิดำได้ดำจักเล็กจักน้อยอันนี้นะ ท่านได้ไถแล้วเฮาก็สิเมื่อบ้านเนาะทุกคนตอนนี้ก็ค่ำแล้วบ่เห็นฮอดตะเวน ฝนตก เดี๋ยวเฮาสิกลับก่อนทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ พอดีค่ำพอดีเลย